ถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Have a Good News กันนะครับ ก็อย่างที่เรียนเอาไว้เมื่อต้นรายการว่าเมื่อวันหยุด
ค่ะ
3 วันที่ผ่านมา
อืม
ผมนะก็ได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยว
ค่ะ
นะที่จังหวัดราชบุรีที่อำเภอสวนผึ้งนะครับ ก็เลยจะเก็บภาพสวยๆเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ก็คือผมได้ไปที่ตลาดริมธารนะครับ ที่อำเภอสวนผึ้งชื่อว่าตลาดโอ๊ะป่อยนะครับนะก็โอ๊ะป่อย
ตลาดอะไรนะคุณ อ่า
เป็นภาษากะเหรี่ยงคุณแม่ม
อ๋
โอ๊ะป่อยแปลว่าพักผ่อน
อ อ๋อ
มันก็เหมาะกับเป็นสถานที่พักผ่อนเลยนะครับก็
ชิวๆอ่า อืม
ตลาดนี้นะครับเป็นชุมชนในพื้นที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ก็ส่วนหนึ่งนะก็เป็นคนไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยชาวกะเหรี่ยงเขาพร้อมกับชาวมอญก็ได้อพยพจากพม่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ช่วยกันปกปักดูแลรักษาผืนป่าแห่งนี้นะครับ มายาวนานนะครับ ก็โอ๊ะป่อยเป็นตลาดเช้านะครับ ก็จะเริ่มเปิดบริการตั้งแต่ 7 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 14 นาฬิกา แล้วก็เปิดบริการเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์เท่านั้น
ค่ะ
นะครับ ก็ไฮไลท์นะครับคุณผู้ชมที่ผมไปมาเนี่ยไม่อยากให้พลาดก็คือการใส่บาตรพระ
อ่า
นะคุณแม่เวลาเราจะไปที่เที่ยวตามคลองตามอะไรอย่างเงี้ยเนาะพระก็จะพายเรือมาแล้วก็มารับบาตรเราที่หน้าบ้านพักของเราเนาะแต่ที่นี่ไม่เหมือนกันครับคุณผู้ชมที่นี่พระมากับแพ
ค่ะ ค่ะ อืม เป็นไง
นะก็คือ
<laughs>
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยจะนำพระเนี่ยลงแพ
ค่ะอ่า
นะแล้วก็ล่องแพเนี่ยพระก็จะยืนแล้วก็ล่องแพมานะขณะที่ล่องมายืนนะฮะยืนบนแพเลย
อ๋อยืนเหรอ
แล้วก็ล่องแพมานะครับบนแม่น้ำชื่อว่าลำพชี
ค่ะ
นะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็จะเป่าไอ้ตัว อะไรเขาเรียกเขาควายอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ปูแบบให้เรารู้สัญญาณว่าพระมาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
นะครับก็ทุกคนก็จะไปใส่บาตรกัน
ค่ะ
นะแล้วก็บรรยากาศเช้าๆคุณผู้ชมดีดี อากาศสบายน้ำใส
ตอนสายเป็นไง
ตอนสายก็ดีนะตรงนั้นร่มรื่นมากเลย
<laughs> อ๋อ ค่ะ
นะแล้วก็เพราะนั้นเนี่ยไฮไลท์ที่อยากให้คุณผู้ชมไปก็คือช่วง 7 โมง 7 โมงครึ่ง
ค่ะ
นะก็จะมีการใส่บาตรพระซึ่งเป็นพระที่ลอยมากับน้ำครับก็ถือว่าเป็นประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมที่ค่อนข้างสวยงามนะครับแล้วถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มาเยือนลำน้ำลำภาชีอันนี้ด้วยนะครับนะก็เรียกว่าสถานที่แห่งนี้ก็คือตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยเป็นความร่วมมือร่วมใจนะของประชาชนที่อยู่ในชุมชนเขตนั้นนะก็ทำเป็นตลาดพื้นถิ่นขึ้นมานะ
อืม อืม ค่ะ อืม แล้วในรอบๆนี่มีโรงแรมที่พักไหม
โอ้เพียบเลยนะคุณผู้ชมเข้าไป
โอ้
search ดูได้เลยนะถ้าเกิดว่าอยากจะไปที่ตลาดโอ๊ะป่อยเนี่ยก็แนะนำไปพักที่สวนผึ้งสักคืนหนึ่งคุณผู้ชมขี่เข้าไปเลยฮะที่พักขึ้นเพียบเลย
ดีดีดี ค่ะ อืม อืม
นะก็ใกล้ๆตลาดโอ๊ะป่อยนะครับนะก็ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นตลาดที่ผมมองว่าการจัดการของเขาดีมากนะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่ชุมชนเขาให้ความร่วมมือกันนะครับคุณผู้ชมตลาดสะอาดสะอ้านมาก
อืม ค่ะ
นะอาหารการกินเป็นอาหารพื้นเมืองนะครับแล้วก็ขายอาหารไม่ซ้ำกันเลย
อ่า โอ้
แล้วก็ภาชนะที่ใช้เนี่ยตลาดนี้เนี่ยห้ามนำอาหารเข้าไปรับประทานเองเพราะเขาเป็นห่วงปัญหาเรื่องของพลาสติกและโฟม
ค่ะ อ่า
เพราะนั้นคุณต้องไปทานอาหารที่เขาแล้วร้านค้าทุกร้านนะครับจะไม่ใช้พลาสติกและโฟมเลย
ค่ะ
นะจะใช้จานกระเบื้องจานอะไรเป็นของร้านค้าเขาเลย
อืม
นะครับแล้วอาหารไม่ซ้ำกัน
ค่ะ
แล้วก็มีของจำหน่ายของที่ระลึกซึ่งเป็น ฝีมือเป็นโอท็อปอะนะของคนในย่านนั้นตะกร้าสาน
ค่ะ อืม
นะเสื้อลาย paint สวยๆนะครับก็คุณผู้ชมน่าไปแล้วก็แนะนำเลยนะครับถ้ามีวันหยุดมันไม่ไกลด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นอีก ค่ะ
นะราชบุรีสวนผึ้งแค่นี้เองนะฮะก็ค่าเข้าชมไม่มีนะครับคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ฟรีที่จอดรถก็ฟรี
อืม
แล้วก็มีความสะดวกอำนวยความสะดวกให้เพราะว่าตลาดนี้อยู่ตรงข้ามกับวัด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ภายในวัดมีห้องน้ำบริการสะอาดมากคุณแหม่ม
ค่ะ
ห้องน้ำสะอาดมากผมเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปทานอาหารที่ไหนชอบแอบไปดูห้องน้ำกัน ถ้าเกิดว่าห้องน้ำเนี่ยสะอาดสวยงามถือว่าเจ้าของที่ตรงนั้นใส่ใจ
<gasps> เขาใส่ใจนะอืม
เพราะนั้นคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับนะแล้วก็นะครับสำคัญก็คือเอาสัตว์เลี้ยงไปได้
ค่ะ โอ้
คุณแหม่มเอาหมาเอาแมวไปเดินเที่ยวได้เอาหนูไปเดินเที่ยวด้วยก็ได้แต่ว่าระวังเจ้าถิ่นให้ดีแล้วก็อย่าไปสร้างความรำคาญให้กับท่านอื่นแต่ก็นำเข้าไปได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
นะก็ในขณะเดียวกันก็เห็นว่าบรรยากาศมันสวยงามก็เลยขออนุญาตไปคุยกับผู้ใหญ่บี
อื
ผู้ใหญ่บีนี่จะเป็นคนที่เริ่มโครงการนี้ก็เลยให้เขามาคุยกับเราให้ฟังอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวคุณผู้ชมไปชมวิดีทัศน์กันนะครับ
ม ค่ะ อืม
โอ๊ะป่อยมาจากภาษากะเหรี่ยงแปลว่าพักผ่อนนะครับ ก็ขอบคุณนะฮะนักท่องเที่ยวนะฮะทุกท่านนะฮะที่มาเยือนตลาดโอ๊ะป่อยเรานะครับ สวัสดีครับ ผม ผู้ใหญ่ภัทรพงษ์วงศ์กิจเกษมนะฮะหรือว่าผู้ใหญ่บีโอ๊ะป่อยนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านท่ามะขาม หมู่ที่2ตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยเองนะฮะเป็นตลาดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ของหมู่บ้านท่ามะขามนะฮะเราจะนำอัตลักษณ์แล้วก็อาหารพื้นถิ่นของชุมชนไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายต่างๆนะฮะก็มาไว้ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะเพื่อให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อย มาเที่ยวอำเภอสวนผึ้งมาเที่ยวจังหวัดราชบุรีนะฮะได้มาพักผ่อน ได้มาอิ่มบุญ แล้วก็อิ่มเอมนะฮะกับอาหารที่อร่อยอร่อย แล้วก็ธรรมชาติที่หาที่ไหนไม่ได้ในสวนผึ้งนะฮะเราจะมีลำธารนะฮะแล้วก็มีต้นไม้ ต้นใหญ่ๆนะครับ อยู่ที่ตลาดโอ๊ะป่อยนะฮะก็ขอเรียนเชิญนะฮะท่านนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้มานะครับ ตลาดโอ๊ะป่อยเรานะฮะเปิดวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็หยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องนะครับ เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงบ่าย2โมงนะฮะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ แล้วมาถ่ายรูปกับผู้ใหญ่บีโอ๊ะป่อยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมและทั้งหมดนั้นนะครับก็คือข่าวสารดีๆนะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในรายการ Have a Good News นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมท่านไหนนะคะกลัวว่าจะพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ Facebook ของเรานะคะหรือว่าจะไปติดตามผ่านช่องทางแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้ค่ะ
ใช่ครับเราจะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับที่ทำให้เราได้มีรายการดีๆมาพบกับคุณผู้ชมอย่างนี้ได้ทุกวันนะครับขอขอบคุณ PTT Group ครับเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันครับผมนะสำหรับวันนี้ผมคุณแหม่มและทีมงานไทยโพสต์ทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
PTT Virtual Run ร่วมต่อลมหายใจเพื่อน้อง